สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์ แซ่โล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของที่มาของเรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องย่อนะคะ แล้วก็ตัวละครนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากันนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะครูมีคำถามถามก่อนว่าผู้นิพนธ์เรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีคือใครจำได้ไหมคะ สำหรับผู้นิพนธ์เรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนนะคะ คำถามที่สองค่ะ เรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด สำหรับเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะคะ แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายยาวค่ะ อันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องในวันนี้นะคะ มาเรื่องแรกคือที่มาของเรื่องนะคะ ก่อนอื่นมาดูจุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะคะ จุดมุ่งหมายในการแต่งก็คือเพื่อใช้ในการเทศมหาชาติ และเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นมาดูคำว่ามหาชาติก่อน มหาชาตินั้นนะคะ แปลว่าชาติที่ยิ่งใหญ่ การเกิดครั้งยิ่งใหญ่ นะคะ ซึ่งหมายถึงการเกิดของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นการเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมีครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่อมานะคะ สำหรับมหาชาตินะคะ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดังที่ปรากฏในหลักฐานจารึกนครชุมนะคะ ต่อมาได้มีการประพันธ์เป็นบทร้อยแก้วและบทร้อยกอง แล้วก็นำไปเทศในคำนองต่างๆค่ะ ซึ่งก็มีปรากฏนะคะเป็นมหาชาติคำหลวงนะคะ แต่งในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะนะคะ อันนี้ตัวอย่างหนังสือนะคะ มหาชาติคำหลวงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกาบมหาชาตินะคะ จะแต่งในสมัยพระเจ้าทรงธรรมด้วยร่ายยาวนะคะ แล้วก็เป็นภาษาไทยเทียบคู่ไปในพระคาถาในภาษาบาลีนะคะ พรรณนาถึงความวิจิตรพิสดารนะคะ นี่ตัวอย่างของกาบมหาชาตินะคะ หนังสือ สามค่ะ มหาชาติกรอนเทศนะคะ จะแต่งด้วยกวีและพระภิกษุหลายสำนัก เพื่อใช้เทศมหาชาติประจำปีค่ะ พระนักเทศก็จะพยายามแสวงหาสำนวนดีๆพอใจผู้ฟังแล้วก็รวบรวมตัดต่อเป็นสำนวนเทศเป็นกันๆนะคะซึ่งมหาชาติกลอนเทศนี้จะแต่งด้วยร่ายยาวสลับกับภาษาบาลีเป็นช่วงๆค่ะต่อไปค่ะสี่นะคะเป็นมหาเวสสันดรชาดกนะคะซึ่งเราจะเรียนกันนะคะจะแต่งด้วยร่ายยาวนะคะแล้วก็มีแบบแผนการแต่งก็คือขึ้นต้นกันด้วยจุนียบทซึ่งเป็นคาถาบาลีสั้นๆนะคะสรุปใจความของเนื้อเรื่องของกันนั้นๆแล้วก็จะดำเนินความด้วยร่ายยาวนะบางตอนที่สำคัญก็จะแทรกพระคาถาบาลีเอาไว้ด้วยค่ะนะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะมหาเวสสันดรชาดกนะคะค่ะทีนี้เรามาพูดถึงคำว่าชาดกคืออะไร ชาดกแปลว่าผู้เกิดแล้วซึ่งหมายถึงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในปางก่อนก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ ชาดกนั้นจะแบ่งออกมาเป็นสองหมวดใหญ่ค่ะนะคะซึ่งได้แก่นิบาตชาดกและปัญญาสชาดกนะคะมาดูนะคะนิบาตชาดกก่อนนะคะนิบาตชาดกนั้นเป็นชาดกในพระไตรปิฎกนะคะมีทั้งหมดห้าร้อยเรื่องค่ะแบ่งออกเป็นหมวดหมวดนะคะตามจำนวนคาถา นับตั้งแต่หนึ่งคาถาจนถึงแปดสิบคาถา นะคะอันนี้คือตัวอย่างหนังสือนิบาตชาดกมาดูค่ะชาดกที่มีหนึ่งคาถาซึ่งก็มีชื่อเรียกค่ะเรียกว่าเอกนิบาตชาดกส่วนชาดกที่มีสองคาถาจะเรียกว่าทุกกนิบาตชาดกค่ะ สามคาถานะคะจะเรียกว่าตักกะนิบาตชาดกสี่คาถาจะเรียกว่าจตุคนิบาตชาดกค่ะห้าคาถาเรียกว่าปัญจกะนิบาตชาดกนะคะส่วนชาดกที่มีเกินแปดสิบคาถาขึ้นไปก็มีชื่อเรียกอีกว่ามหานิบาตชาดกนะคะซึ่งมีสิบเรื่องด้วยกันเราก็เรียกว่าทศชาติหรือพระเจ้าสิบชาตินั่นเองนะคะ สอง ปัญญาชาดกแปลว่าชาดกห้าสิบเรื่อง เป็นหนังสือรุ่นหลังนิบาตชาดกนะคะ พระสงฆ์ชาวเชียงใหม่เนี่ยได้รวบรวมแต่งเป็นภาษามคธปัญญาชาดกและต้นฉบับเดิมนั้นนะคะเป็นคัมภีร์ใบลานรวมอยู่ห้าสิบผูกนะคะเนื้อเรื่องนั้นก็จะสอนกุลบุตรกุลธิดาให้รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม ความกตัญญูความซื่อสัตย์ความเมตตานะคะเป็นต้น นิทานในปัญญาชาดกนั้นก็จะมีผู้นำมาแต่งเป็นวรรณคดีหลายๆเรื่องด้วยกันอย่างเช่น พระสมุทโคต พระสุทน พระรถเสนพระคาวีหรือสังทองที่เป็นนิทานอมตะที่เราเคยได้ยินกันอยู่นะคะยังมีอีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะตัวอย่างหนังสือนะคะปัญญาชาดกค่ะ ค่ะเรามาดูเรื่องย่อนะคะสำหรับในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อพระนางมัทรีนะคะได้ทูลฝากพระโอรสและพระธิดานะคะไว้กับพระเวสสันดรนะคะด้วยหัวใจที่เป็นห่วงขณะที่จะออกไปหาอาหารในป่านะคะที่เป็นห่วงมากเพราะว่าคืนก่อนที่พระนางมัทรีจะออกไปหาอาหารนั้นพระนางมัทรีนั้นได้ฝันร้ายค่ะนะคะจึงทำให้จิตใจนั้นยิ่งเป็นห่วงพระโอรสและพระธิดาทั้งสองนะคะพอเสด็จเข้าไปในป่านะคะก็ทรงพบว่าธรรมชาตินั้นผิดปกติค่ะ ต้นไม้ที่เคยออกดอกกลับกลายเป็นผล ต้นไม้ที่เคยออกผลกลับกลายเป็นดอกนะคะท้องฟ้ากลับกลายเป็นสีแดงนะคะซึ่งทำให้พระนางมัทรีนั้นยิ่งเกิดหวั่นพระฤทัยนะคะเป็นอย่างมากพระอินทร์นะคะขณะนั้นพระอินทร์ก็ส่งเทพบริวารสามองค์นะคะให้แปลงกายเป็นสัตว์ร้ายสามตัวได้แก่ราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลืองนะคะมาขวางทางไม่ไม่ให้พระนางมัทรีนั้นเสด็จกลับอาสมได้ตามเวลาปกติเพราะอะไรเพราะว่าต้องการจะถ่วงเวลาให้พระนางมัทรีนั้นอยู่ในป่าเพื่อที่จะให้พระเวสสันดรนั้นได้ทำทานบารมีนะจึงขวางทางเอาไว้จนกระทั่งเมื่อล่วงเวลาดึกนะคะ จึงถึงเวลาแล้วจึงหลีกทางให้พระนางมัทรีนั้นได้เสด็จกลับอาสมค่ะครั้นกลับมาถึงอาสมนะคะก็ไม่พบสองกุมารนะคะก็คือพระกัณหากับพระชาลีนะคะทำให้พระนางมัทรีนั้นยิ่งหวาดหวั่นพระทัยนะคะเพราะว่ากลับมาเคยเห็นพระชาลีกับพระกัณหานั้นเล่นอยู่แถวบริเวณอาสมกลับไม่พบร้องเรียกถามหาก็ไม่มีมามาไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะก็เลยรีบเข้าไปทูลถามพระเวสสันดรนะถามยังไงพระองค์ก็ไม่ตรัสทรงนิ่งเฉยไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะพระเวสสันดรนะคะก็ทรงเห็นพระนางมัทรีนั้นเศร้ามากนะกันแสงร้องไห้โศกเศร้าเป็นอันมากก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อพระนางมัทรีถ้าเศร้ามากๆนะคะจึงทรงใช้อุบายค่ะดับความทุกโศกนะโดยการกล่าวหาว่าพระนางมัทรีนั้นกลับมาดึกเพราะว่าทรงคิดนอกใจไปหลงเพลินอยู่กับต้นไม้ใบไม้ดอกหญ้าอะไรต่างๆในป่านะในป่านั้นอาจจะมีอะไรที่ดึงดูดใจมีทั้งฤาษีทั้งคนธรรพ์อะไรต่างๆอยู่มากมายที่รูปงามนะคะพระนางมัทรีนะคะพอได้ยินดังนั้นนะคะพระเวสสันดรกล่าวบริพาทมาอย่างนี้จึงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอันมากเลยค่ะก็เลยด้วยความเป็นห่วงลูกนะคะจึงเสด็จออกตามหาพระกัณหาและพระชาลีอีกครั้งหนึ่งนะคะตามหาจนตั้งแต่ดึกจนกระทั่งเวลาเช้านะคะสามรอบนะก็ไม่พบ ก็เลยกลับมานะคะหมดกำลังแล้วก็เลยกลับมายังอาสมก็จะมาถามความจริงกับพระเวสสันดรยังไม่ทันได้ถามค่ะก็ทรงหมดแรงนะคะล้มลงนะคะสิ้นสติไปซะก่อนนะคะพระเวสสันดรนะคะพอทอดพระเนตรเห็นพระนางมัทรีล้มสลบไปนะคะก็ตกใจค่ะลืมพระองค์ว่าพระองค์นั้นเป็นดาบสนะก็เลยอุ้มนางขึ้นมาบนพระเพลานะคะแล้วก็ปฐมพยาบาลโดยเอาน้ำน้ำนะคะจากคอนโทเนี่ยเทลงมารูปชโลมกายให้พระนางนั้นมีสดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็พระนางมัทรีก็ฟื้นขึ้นนะคะแล้วพระนางมัทรีพอฟื้นขึ้นตกใจค่ะรีบถอยตัวออกลงมาจากตักของพระเวสสันดรนะคะแล้วก็รีบทูลถามเลยค่ะว่าพระโอรสกับพระธิดาทั้งสองนั้นอยู่ที่ไหน นะคะ พระเวสสันดรนะคะเมื่อเห็นพระนางมัทรีเอ่อเริ่มมีกำลังขึ้นได้พักผ่อนละ ก็เลยเล่าความจริงให้ พระนางมัทรีฟังว่าพระองค์นั้นได้ประทานสองกุมารให้แก่ชูชกไปแล้วนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าพระองค์นั้นจะทรงบำเพ็ญทานบารมีนะคะแล้วก็ทรงปลอบพระทัยพระนางมัทรีว่าถ้าเราทั้งสองนั้นยังไม่สิ้นพระชนก่อนจะต้องพบกับพระโอรสและพระธิดาทั้งสองเป็นแน่แท้เมื่อพระนางมัทรีนะคะได้ฟังดังนั้นนะคะจึงหายโศกเศร้า แล้วก็ทรงอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรในครั้งนี้ค่ะ ส่วนตัวละครนะคะเรามาดูเรื่องของตัวละครตัวละครในเรื่องนี้นะคะมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีที่จะเป็นตัวละครเด่นๆจะมีอยู่สองตัวละครด้วยกันก็คือได้แก่พระเวสสันดรนะคะ และพระนางมัทรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครทีละตัวนะคะมาดูตัวละครตัวแรกนะคะก็คือพระเวสสันดรจะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงเหนือมนุษย์นะยากที่มนุษย์ทั่วไปจะทำได้นะคะพระองค์นั้นได้บริจาคบุตรของตนเองนะคะซึ่งก็คือพระกัณหาและพระชาลีนะคะซึ่งเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจนะคะให้เป็นทานแก่ชูชกซึ่งไม่มีใครที่จะทำได้เหมือนพระองค์อีกแล้วที่บริจาคลูกของตนเองนะคะนับว่าเป็นการบำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่ประการหนึ่งสองนะคะสำหรับพระเวสสันดรนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ นะอย่างเช่นตอนที่ว่าการทำให้พระนางมัทรีนั้นทรงเจ็บพระทัยเพื่อจะได้คลายความโศกเศร้าที่พระกุมารทั้งสองหายไป นะคะก็คือถือว่าเป็นการใช้จิตวิทยาเพื่อให้พระนางมัทรีนั้นบรรเทาความเศร้าโศกลงก็คือว่าให้เบี่ยงเบนความสนใจจากความเศร้าถ้าหากพระนางมัทรีนั้นนะเศร้าโศกมากเกินไปแน่นอนจะเกิดอันตรายกับพระนางมัทรีแน่ๆเพราะเวสสันดรเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะดังนั้นจึงใช้ความโกรธนะคะระงับความโศกเศร้านะคะต่อมาเป็นพระนางมัทรีพระนางมัทรีนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อพระสวามีเห็นไหมคะจะได้ว่าพระนางมัทรีเนี่ยพระเวสสันดรจะต่อว่าอย่างไรจะทำอะไรยังไงพระนางมัทรีก็ยังคงจงรักภักดีต่อพระเวสสันดรนะคะออกไปหาอาหารมาให้จะถูกว่ากล่าวยังไงก็ยังคงที่จะจงรักภักดีไม่ตีตัวออกนะคะยังคงที่จะคอยรับใช้พระเวสสันดรนะคะถือว่าเป็นผู้ที่ยอดกุลสตรีนะคะปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและมารดาได้สมบูรณ์หน้าที่ภรรยาแน่นอนอยู่แล้วก็คือดูแลรับใช้พระเวสสันดรส่วนหน้าที่ของพระมารดานี้ก็คือดูแล พระกัณหาพระชาลีนะคะอย่างใกล้ชิดไม่เคยออกห่างสักหายใจเดียวหมายถึงว่ายังไงก็คืออยู่ตลอดเวลาสักหายใจเดียวเฮือกหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้ออกห่างเลยนะคะอยู่ใกล้ออกไปหาอาหารมาให้ลูกนะคะแล้วก็ลิ้นไม่ให้ไตอะไรไม่ให้ตอมดูแลอยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นมารดาที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะรวมแล้วก็คือเป็นยอดกุลสตรีนะคะ มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อความลำบาก นะคะเพราะว่ายังไงคะเห็นได้จากตอนที่พระนางมัทรีนั้นนะออกไปหาอาหารในป่า นะคะออกไปหาอาหารในป่าเนี่ยพระนางมัทรีเนี่ย ไม่สนใจอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะคะคือมีความมุ่งมั่นออกไปหาผลมงผลไม้อะไรต่างๆเอามาเพื่อที่จะให้สารพระสวามีแล้วก็พระราชโอรสกับพระราชธิดานะคะ ถึงแม้จะโดนหนามเกี่ยวเลือดออกยังไงพระนางไม่ย่อท้อมีแต่ความอดทนเพื่อที่จะ หาอาหารมาให้นะคะจะเจอสัตว์ร้ายสามตัวมาขวางทางก็จะหาวิธีทุกวิถีทางที่จะหนีที่จะเดินเดินทางไปนะกับอาสมให้ได้นะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อความลำบากเลยในส่วนข้อที่สี่นะคะ พระนางมัทรีนั้นมีจิตกุศลนะคะเช่นเดียวกับพระเวสสันดรนะคะที่ได้บำเพ็ญทานบารมีนะคะจึงอนุโมทนาการบำเพ็ญทานบารมีในครั้งนั้นนะคะเมื่อได้ทราบความจริงว่าพระเวสสันดรนั้นได้ ยกสองกุมารนั้นให้กับชูชกไปแล้วนะคะด้วยที่จะบำเพ็ญทานบารมีก็จึงอนุโมทนาบุญในครั้งนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตกุศลอีกท่านหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อเรื่องที่เราเรียนนะคะก็มีเท่านี้นะคะแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องกันเราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะคะในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน